แพนอยากให้คนชอบแพนเยอะๆรักแพนมากๆเหมือนดวงดาว
ชอบดาวเหรอ
ใครๆก็ต้องเหงียนหน้ามองดาว เพราะดาวอยู่สูง ใครๆก็ชอบมองดาว เพราะดวงดาวสวย ไม่เคยได้ยินว่ามีคนไม่ชอบ
ใช่ ใครๆก็ชอบดวงดาว
แพนอยากให้คนชอบแพนเยอะๆรักแพนมากๆเหมือนดวงดาว
ถ้าแพนอยากให้คนชอบเยอะๆ รักแพนมากๆ แพนก็ต้องเลิกทำเหมือนที่ทำกับตาเล็ก แล้วก็ทำกับน้าเมื่อวาน อย่าขโมย อย่าโกหก อย่าเจ้าเล่ห์
สตรีมแล้วที่ Monomax เท่านั้น